ครับผมก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มา รีวิวคันนะครับ คันออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่ง ไปได้มานะครับ เดินงงๆเข้าไปในร้านเบ็ดแล้วก็ ไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ ได้คันนี้มาหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นคัน เรียวโกะนะครับ คันเรียวโกะ เรียวโกะ Ajing Trout นะครับ อันนี้เป็นคัน bait นะครับ weight สี่ขีดสิบสองนะครับ สี่ขีดสิบสอง แอล บี หรือสิ ก็ แบงค์ แบงค์คันเนี่ย พัน x-cross นะครับ พันลาย พันลายจนถึง ถึงปลายคันเลยนะครับ สังเกตว่าจะ พันถึงปลายคันเลยนะครับ คันยาว ประมาณหกฟุตเจ็ดนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่จำไม่ผิด ชื่อชื่อคันก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ Ryoko Ajing Trout ไม่รู้ถูกหรือผิดนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้ แบรนด์นี้ซะด้วยสิ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องน้ำหนัก น้ำหนักก็ไม่ถือว่าหนักมากครับ แล้วก็ ก็ไม่ถือว่าเบานะครับ ถ้าเทียบกับพวกบาซอน ถ้าเทียบกับบาซอนก็ ต่างกันอยู่ครับ ต่างกันเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับหนักแบบน่าเกลียดนะครับ ถ้าเทียบกับบาซอน บาซอนตัวนี้หนักอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิด แปดสิบห้ากรัมนะครับ ตัวนี้ไม่รู้หนักเท่าไหร่นะครับ ผม ไม่ได้มีข้อมูลอะไรนะครับ มารีวิวแบบเรียวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งใส่ตาชั่งดู เอาแบบพอประมาณ พอคร่าวๆนะครับ เอ่อ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกนะครับ หนึ่งร้อยหก ครับ <coughs> ก็ใช้ตาชั่งนะครับ ชั่งดู คร่าวๆนะครับ ก็ไม่ได้เป๊ะนะครับ อันนี้คือไม่เป๊ะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยหกกรัมนะครับ ก็ห่างจาก ตัวบาซอนอยู่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ กรัม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเทสกันนะครับว่า จะใช้งานเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราเอาไปตีกบยางนะครับ ตีกบยางตัวเล็กๆ นี่นะครับ กบยางตัวเล็กๆ หรือว่าจะเป็นการเดินหนอนนะครับ พวกหนอนอะไรพวกนี้ประมาณนี้ ไฟก็จะสว่างหน่อยนะครับ ก็เป็นงานเดินหนอน ผมก็ซื้อมาไว้เดินหนอนนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เดินหนอนก็ เตรียมไว้แล้ว ส่วนรอก ตอนแรกจะซื้อมาจับคู่กับอ่ารอก รอกรอกจีนนะครับ รอกจีนฟิตแบนนะครับ จี เอช หนึ่งร้อย แต่รอกยังมาไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้ไปก่อน สกอร์เปียน นะครับ สายก็เป็นสายใหญ่ด้วยครับ สองจุดห้า ก็เอาจับไปพลางๆนะครับ เดี๋ยวรอให้ ให้รอกฟิตแบนผมมาก่อน เดี๋ยวผมจะเอาจับคู่กับคันนี้นะครับ คันกับรอกราคาก็พอๆกันพันกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ผมได้มาพันพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ บอกราคาตรงนี้เลยแล้วกัน หน้าร้านเขาติดไว้พันเจ็ดนะครับ ผมได้มาพันห้า แต่ที่อื่นขายเท่าไหร่อันนี้คือผมไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเทสกันวันนี้เย็นๆสักหน่อย เพราะว่าอากาศมันร้อนครับ ต้องออกเย็นๆหน่อย น้ำหนักคันก็ ถือว่ารับได้นะครับ น้ำหนักคันถือว่ารับได้ ก็ จุดประสงค์ที่ซื้อคันนี้มา ไม่มีนะครับ ไปเห็นมันพันลาย x-cross ทั้งคันนะครับ แล้วผมผมเป็นคนที่ชอบ เบ็ดที่มันพันลายนะครับ เนี่ยอย่างพวกโอเชียนเซเว่นพวกคันซาเวตนะครับ ซาเวตก็เป็นพันลาย บาซอนนี่ก็พันลาย แต่อันอื่นก็ไม่ได้พันนะครับนี่ อย่างคันนี้นี่หนักตึงเลยครับ บาริต้า บาริต้านี่ก็เป็น น่าจะเป็นของเรียวโกะเหมือนกันมั้ง น่าจะเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ บาริต้านี่รีซีดเป็น ของฟูจินะครับ เอาไว้ก่อนบาริต้าไว้ก่อน คันนี้ซื้อมานานแล้วแต่ไม่เคยรีวิวนะครับ เป็นคันที่เหนียวมากนะครับบาริต้า เดี๋ยววันนี้เราจะไป test กัน นะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ พลาสติกตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลย นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง เป็นคันที่พันลายมาสวยมากนะครับ ประมาณนี้ ครับ ผ่าน x-cross มา ถือว่าผ่านนะครับ เห็นน้าๆหลายๆคนก็หาหากันอยู่นะครับคันตัวนี้ เรื่อง sense เรื่อง power lift อันนี้ ยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่ขอพูดดีกว่าว่าดีไม่ดี เดี๋ยววันนี้เราจะไป test กันนะครับ ก็ รีวิวแบบเรียวๆนะครับไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้อะไรมานะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม คันนี้ก็เป็นคันสำหรับ เล่นพวกกระสูบกระพงเล่นเหยื่อเล่นน้ำไหลนะครับ เวทคันอยู่ที่ สี่ขีดสิบสอง ปอนด์นะครับ เวทเหยื่ออยู่ที่ ห้าถึงสิบแปด กรัมนะครับเวทเหยื่อ ก็ ไม่แข็งนะครับ แล้วก็ไม่อ่อนมาก น่าจะเดินหนอนได้พอดีนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ใครที่ สนใจตัวนี้ก็ลองไปหามาใช้ดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ น่าจะน่าใช้อยู่นะครับ ผมก็เดินเบอร์เข้าไปในร้าน แล้วก็ได้มานะครับ แต่วันนี้อย่าเอาประกบใส่กับ รอกงานหนักนะครับ Shimano Scorpion เป็นรอกที่ผมเอาไว้ตีช่อนชะโดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ฝากนานาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรมารีวิวอีกก็รอติดตามมาแล้วกันครับเพราะว่าช่องผมก็ทำหลายอย่างคลิปตกปลาด้วยรีวิวด้วยทำเหยื่อปลอมด้วยนะครับ ก็ปะปนกันไปนะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบอันไหนก็เลือกดูเอาแล้วกันนะครับ ผมก็เป็นคลิปเป็นช่องเล็กๆที่ ทำคลิปนะครับก็ไม่ได้หวังอะไรมากมาย คือทำเพราะว่าชอบนะครับ คนดูมีไม่มีก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คงต้องลานานานักตกปลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปเทสกันนะครับแล้วจะเอามาลงให้ดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับการใช้งานอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบนึงครับว่าเรื่องการใช้งานเรื่องความทนเรื่องการส่งเหยื่อจะเป็นยังไงนะครับ รอติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้ก็คงต้องลานานๆนักตกปลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ